สวัสดีค่ะ เรียนท่านผู้บริหาร ท่านนักวิจัย ท่านผู้ประสานงานจากหน่วยงานในระบบวิจัยและนวัตกรรมทุกท่านค่ะ สำนักงานการวิจัยแห่งชาติ วช.ภายใต้กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ได้จัดการประชุมชี้แจงกรอบการวิจัยและนวัตกรรมประจำปีงบประมาณ 2568 ในกิจกรรม NRCT Open House 2024 พร้อมกับการแถลงผลสำเร็จจากผลงานวิจัยและนวัตกรรม ซึ่งกิจกรรมในการจัด Open House ในครั้งนี้นะคะ จัดขึ้นระหว่างวันที่ 1 ถึง 9 มิถุนายน 2567 ซึ่งเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นต่อเนื่อง 9 วัน ซึ่งเป็นการสร้างการรับรู้การเตรียมความพร้อม การทำความเข้าใจแบบมีส่วนร่วมกับประชาคมวิจัย ในการเตรียมการเพื่อส่งข้อเสนอการวิจัย ซึ่งการดำเนินการเพื่อชี้แจงกรอบการวิจัยและนวัตกรรม จะมีในส่วนของการเสวนาและก็การบรรยายในประเด็นต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการเขียนข้อเสนอการวิจัย โดยท่านวิทยากรท่านผู้ทรงคุณวุฒิจะมาร่วมชี้แจงต่อจากนี้ และยังเป็นการสร้างโอกาสการเตรียมความพร้อมให้กับนักวิจัย ที่จะเสนอขอรับทุน สามารถเข้าถึงแหล่งทุน และสามารถที่จะพัฒนาข้อเสนอการวิจัยได้อย่างมีคุณภาพ และเป็นไปตามมาตรฐานการทำงานที่กำหนดไว้ในปี 2568 ของวช.ค่ะ ซึ่งงานในวันนี้เป็นงานวันที่ 8 ของการจัดกิจกรรม NRCT Open House ในปี 2024 ในวันเสาร์ที่ 8 มิถุนายน 2567 จะเป็นการชี้แจงกรอบการวิจัยและนวัตกรรมในประเด็นทางด้านสัตว์เศรษฐกิจค่ะ การชี้แจงกรอบการวิจัยและนวัตกรรมปี 2568 ของวช.นะคะ และก็การแถลงผลสำเร็จจากงานวิจัยและนวัตกรรมในด้านสัตว์เศรษฐกิจก็ถือว่าเป็นอีกด้านหนึ่งนะคะที่วช.ได้ให้ความสำคัญ ตอนนี้หากเราคุยถึงเรื่องของสถานการณ์ที่มีความสำคัญนะคะที่มีผลกระทบต่อในเรื่องสัตว์เศรษฐกิจตัวใหม่ๆนะคะเราคงได้มองร่วมกันในประเด็นหลายส่วนทีเดียวนะคะทั้งในเรื่องของอุทกภัยภัยแล้งวาตภัยนะคะหรือในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการมองในภาวะเศรษฐกิจที่ดีของสัตว์เศรษฐกิจคงต้องมองทั้งปัจจัยเชิงบวกแล้วก็เชิงลบประกอบกันไปทั้งในเรื่องความต้องการผู้บริโภคราคาสินค้าการบริหารจัดการฟาร์มที่เหมาะสมแล้วก็รวมถึงในส่วนที่เศรษฐกิจไทยเนี่ยมีการปรับตัวในภาคบริการและภาคการท่องเที่ยวเนี่ยมากขึ้นอย่างไรก็ตามเราคงต้องใช้โอกาสจากการทำงานวิจัยในการที่จะไปปิดแกลบในปัจจัยที่อาจจะมีผลกระทบเชิงลบอย่างเช่นเรื่องของปัญหาโรคระบาดปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับแนวโน้มของเศรษฐกิจที่ชะลอตัวไปหรือความขัดแย้งภูมิศาสตร์การเกิดปรากฏการณ์ที่มีผลกระทบต่อการดูแลสัตว์เศรษฐกิจตัวใหม่สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่ทางวช.ได้ให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งค่ะตอนนี้เองนะคะทาง การดำเนินงานภายใต้แผนววนด้านสัตว์เศรษฐกิจ ทางวชเองก็ได้นำแผนดังกล่าวนะคะเข้าไปมีส่วนร่วมในการกำหนดสะท้อนเป้าประเด็นเป้าหมายในส่วนของแผนหลักนะคะที่ใช้ในการจัดสรรงบประมาณเช่นในแผนที่เกี่ยวข้องกับการยกระดับการเป็นสังคมคาร์บอนต่ำเราจะดูในส่วนงานตรงนี้เพื่อยกระดับอย่างไรนะคะเราจะมุ่งเน้นเรื่องการจัดการการชีวภาพอย่างเหมาะสมถูกต้องหรือไม่นะคะเพื่อให้เกิดการบริโภคที่มีความยั่งยืน หรือในส่วนของแผนงานที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเทคโนโลยีต้นแบบนวัตกรรม เพื่อลดผลกระทบจากภัยพิบัติ อันนี้ก็ตรงไปตรงมานะคะ ท่านจะมองเห็นโอกาสในการพัฒนาเทคโนโลยีในเรื่องราวนั้นๆ อย่างไรที่มีความเหมาะสม แล้วก็สามารถใช้งานได้ในช่วงเวลาที่ทันท่วงที หรือแผนงานที่เกี่ยวข้องกับการพึ่งพาตนเอง หรือการกระจายรายได้สู่ท้องถิ่น ด้านเศรษฐกิจเนี่ยก็ค่อนข้างตรงนะคะในการที่จะไปสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจใหม่ๆให้กับพี่น้องเกษตรกรในการทำงานที่เกี่ยวข้องกับการนำเทคโนโลยี การนำนวัตกรรม หรือการมุ่งเน้นในเรื่องของการประกอบธุรกิจ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะงานวิจัยนวัตกรรมเนี่ยก็สามารถเข้าเป็นส่วนหนึ่งในการใช้ววนนะคะเพื่อที่จะยกระดับในเรื่องของงานด้านเศรษฐกิจให้เกิดขึ้นค่ะ ตอนนี้เองนะคะทางวชนี้ได้มองในโอกาสและก็ศักยภาพทางด้านการสร้างความเข้มแข็งและพึ่งพาตนเองได้ของท้องถิ่นด้วยนะคะยังอยากเห็นท้องถิ่นเนี่ยสามารถที่ยกระดับและมีได้เพิ่มขึ้นนะคะโดยที่สามารถสะท้อนเป้าจากนวัตกรรมเทคโนโลยีทางด้านเศรษฐกิจ หรือการมีกลไกที่ส่งเสริมความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานรากนะคะเพื่อลดผลกระทบในเชิงพื้นที่ ถ้าหากว่าทางพื้นที่มีความต้องการเชิงเทคโนโลยีในเรื่องใด ตรงนี้ค่ะก็สามารถเข้าไป support ในเรื่องของการทำงานได้ ยังมีในเรื่องของบุคลากรในภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาสังคมนะคะที่พยายามจะประยุกต์ใช้ถ่ายทอดเทคโนโลยีที่มีความสำคัญเพื่อยกระดับความเข้มแข็งเศรษฐกิจฐานรากยังไงก็ตามก็ยังสามารถมองประเด็นนี้เป็นประเด็นร่วมในการทำงานร่วมกันได้ ซึ่งถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งค่ะ อีกอันนึงเป้าหมายเชิงผลสัมฤทธิ์ที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการพัฒนานวัตกรรมต้นแบบและการบูรณาการตรงนี้ค่ะ คงจะต้องดูทั้งในเชิงของ output ว่าตัวผลงานวิจัยที่ผ่านการทดลองใช้แล้ว หรือมาตรการต่างๆที่มีการพัฒนาขึ้นไหมพื้นที่ต้องการ sandbox ที่ได้ดำเนินการเนี่ยขยายผลไปอย่างไร หรือเรื่องในเรื่องของการเร่งแก้ไขปัญหาสำคัญตอนนี้มี best practice ในการเรียนรู้ภาคปฏิบัติหรือไม่อย่างไร แล้วก็การนำเอาองค์ความรู้ไปสู่การถ่ายทอดและใช้ประโยชน์ มีกระบวนการแบบไหนที่จะซ้อนเป้าในเรื่องของการรองรับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศด้วยนะคะ ก็เป็นงานที่มีความท้าทายค่ะนะคะในปี 68 งานที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาศักยภาพ การผลิตสัตว์เศรษฐกิจนะคะโดยเฉพาะสัตว์เศรษฐกิจตัวใหม่ๆเนี่ยเราจะมุ่งเน้นในเชิงเป้าหมายของการที่จะ สร้างความเข้มแข็งแล้วก็ยกระดับคุณภาพเศรษฐกิจของฐานรากนะคะโดยใช้องค์ความรู้จากงานวิจัย แล้วก็นวัตกรรม มีงานวิจัยหลายส่วนนะคะที่ได้มีการดำเนินการแล้วก็ให้การ สนับสนุนทั้งในเรื่องของการบูรณาการการจัดการความรู้นะการยกระดับการสนับสนุนให้เกิดในเรื่องของเครือข่ายภาคีแล้วก็การทำงานแบบมีส่วนร่วมและก็ยังสะท้อนไปถึงเรื่องของการที่จะทำให้เกิดมาตรการใหม่ๆแนวทางใหม่ๆนโยบายใหม่ๆเพื่อจะสร้างโอกาสสร้างสภาวะแวดล้อมที่เหมาะสมนะคะต่อการก้าวกระโดดในตัวสัตว์เศรษฐกิจใหม่ๆที่เกิดขึ้นค่ะ ในส่วนตรงนี้นะคะ คงอยากจะได้มีการนำเรียนว่าในกรอบการวิจัยในปี 68 นะคะถ้าหากมองในประเด็นในด้านสัตว์เศรษฐกิจแล้วนะคะเราจะมองในด้านไหนบ้าง มีสัก 3-4 กรอบค่ะด้านปศุสัตว์ด้านเศรษฐกิจด้านประมงด้านจัดการความรู้และการขยายผลซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็ถือว่าสามารถที่จะสะท้อนเป้าไปอย่างในเรื่องของการลดความเสี่ยงจากผลกระทบการฟื้นฟูช่วยเหลือนะคะแล้วก็เกิดกระบวนการในด้านปศุสัตว์นะคะเราก็คงจะเลือกในส่วนของสัตว์เศรษฐกิจที่เป็นสัตว์มุ่งเน้นนะคะที่ทางวช.ได้ให้ความสำคัญแล้วก็ในส่วนของการลดผลกระทบของ carbon footprint นะคะเรื่องของการผลิต carbon footprint ตรงนี้เราจะดำเนินการเพื่อให้เกิดการลดการเกิดภาวะเรือนกระจกเนี่ยได้ในจำนวนแบบไหนเท่าไหร่อันนี้ก็มองไว้ในหลายประเด็นหรือในส่วนของทางด้านที่เกี่ยวข้องกับความหลากหลายของทางชีวภาพหรือการเฝ้าระวังหรือในเรื่องของการจัดการเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดอย่างนี้เป็นต้นนะคะหากมองกลับมาในเรื่องของการจัดการความรู้เช่นเดียวกันนะคะเศรษฐกิจก็ยังสามารถที่จะได้มาเกิดผลในการจัดทำข้อเสนอเพื่อให้เห็นในภาพของการนำตัวเศรษฐกิจใหม่ๆเนี่ยมาปรับตัวให้เกิดในเรื่องของการทำงานที่จะใช้งานวิจัยพัฒนาเนี่ยมาช่วยยกระดับในเรื่องของคุณภาพการผลิตให้กับทางเกษตรกรค่ะเวลาเราพูดถึงแผนงานโครงการที่มีความสำคัญนะคะเรื่องของตัว Input ที่เกี่ยวข้องกับงบระยะเวลาหน่วยและก็บุคลากรเราคงต้องให้ความสำคัญอย่างยิ่งนะคะพร้อมๆกับในเรื่องของ Output ที่เราต้องนำส่งในเรื่องของความสำเร็จของโครงการว่าเราจะนำส่งในเรื่องของผลผลิตภัณฑ์ใดแต่ขณะเดียวกันการติดตามประเมินในเรื่องของ Outcome ในเรื่องของ Impact ในระยะต่อเนื่องนะคะว่าหากเราได้จัดการในเชิงของการจัดสรรทุนไปแล้วในประเด็นมุ่งเน้นดังกล่าวเราจะสามารถที่จะได้มีการประเมินในเรื่องของ Outcome Impact ที่เกิดขึ้นนะคะอย่างมีส่วนร่วมอย่างเห็นภาพในเรื่องของการสามารถลดต้นทุนหรือเพิ่มรายได้แบบนี้นะคะอย่างไรซึ่งในการมองแบบ Impact Pathway เนี่ยในเรื่องนี้ก็ถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งค่ะตอนนี้ มีตัวอย่างงานวิจัยที่มีการขับเคลื่อนนะคะไปสู่เรื่องของการใช้ประโยชน์อยู่หลายส่วนตอนนี้วช.ก็ให้ความสำคัญกับเศรษฐกิจตัวใหม่ๆนะอย่างเช่นเรื่องปลาสวยงามเรื่องแพะซึ่งเรื่องปลาสวยงามนี่ก็สามารถที่จะมีในเรื่องของชุดความรู้เรื่องของการทำงานเพื่อให้เกิดการสร้างเครือข่ายการทำงานร่วมกันและในการที่จะทำให้เกิดในความเข้าใจในการนำการคัดกรองตัวผู้ประกอบการที่เข้ามาสู่การสนับสนุนด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหรือในเรื่องของสัตว์ตัวใหม่อย่างเช่นเรื่องแพะนะคะเราจะดูทั้งระบบในเรื่องของการเลี้ยงนะคะหรือในเรื่องของการป้องกันการเกิดโรคหรือในเรื่องของการปรับปรุงเรื่องที่อยู่อาศัยของสัตว์กิจนั้นๆเนี่ยให้ดีขึ้นเนี่ยอย่างไรอันนี้ก็เป็นประเด็นค่ะยังมีในเรื่องของไก่พื้นเมืองนะคะเรื่องของปลา สวยงามนะคะ ทั้งในเชิงของมิติอาหาร แล้วก็ในการที่จะพัฒนาให้พันธุ์ตอบรับกับความต้องการของตลาดนะคะ หรือว่าการสนับสนุนเรื่องของการลดต้นทุนในเรื่องของอาหารเป็นต้นนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นงานที่เกิดขึ้นภายใต้กรอบของสัตว์เศรษฐกิจนะคะ ตอนนี้ทางวช.ก็ให้การสนับสนุนในเรื่องของการดูแลเรื่องจิ้งหรีดด้วยนะคะ มีเกิดการเกิดฟาร์มนะคะ การเกิดในเรื่องของระบบการเลี้ยง การเกิดในเรื่องของการมาตรการการทำงานร่วม สิ่งเหล่านี้ก็คือเป็นประเด็นขับเคลื่อนการใช้ประโยชน์ในมิติที่ได้เกี่ยวข้องกับงานทางด้านสัตว์เศรษฐกิจค่ะ ยังมีอีกอันหนึ่งที่เป็นงานตามมติครม.นะคะ คือเรื่องคืนปูม้าสู่ทะเลไทย ซึ่งวช.ทำมาอย่างต่อเนื่องนะคะ สามารถเพิ่มธนาคารปูม้าได้ตามเป้าหมายและเกินเป้าหมายขณะเดียวกันเกิดศูนย์เรียนรู้ และก็เกิดในเรื่องของเครือข่ายชุมชน เพื่อทำให้เกิดในเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรปูม้า ซึ่งสามารถตอบโจทย์ในภาพรวมของการส่งเสริมเพื่อให้เป็นสัตว์เศรษฐกิจที่มีความสำคัญ ในเรื่องของการทำงานเชิงขยายผล และก็ยังมีในเรื่องของตัวเวชสำอางที่เกิดขึ้นจากสัตว์เศรษฐกิจตัวใหม่อย่างเช่นในเรื่องของจิ้งหรีดเป็นต้นค่ะ ก็คิดว่าอันนี้ก็เป็นกรอบการทำงานที่เกิดขึ้น และก็ตัวอย่างงานวิจัยที่ท่านจะได้นำไปใช้ประโยชน์ต่อไปค่ะ ตามที่ได้มีการนำเสนอไปนะคะ ก็จะเป็นอีกตัวอย่างของผลสำเร็จของงานที่เกิดขึ้น ซึ่งการสนับสนุนทุนวิจัยด้านเศรษฐกิจของสำนักงานการวิจัยแห่งชาติในครั้งนี้ ก็มีความมุ่งมั่นเช่นเดียวกันนะคะ ที่อยากให้ท่านนักวิจัยได้พัฒนา แล้วก็เตรียมการข้อเสนอการวิจัยคุณภาพค่ะ ต้องขอบคุณท่านผู้บริหาร ท่านนักวิจัย ท่านผู้ประสานงานในภาคีเครือข่ายต่างๆ ที่เข้าร่วมกิจกรรม NRCT Open House ในปีนี้นะคะ ซึ่งมุ่งหวังที่จะทำให้เกิดในเรื่องความเข้าใจ การมีส่วนร่วม แล้วก็ช่วยสร้างโอกาสที่ดีนะคะ ในการจัดทำข้อเสนอการวิจัยคุณภาพ เพื่อขอรับทุนจากทางวช.ต่อไปค่ะ ต้องขอขอบคุณค่ะ